ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สอ ไผ่และเซียน สามหนุ่มเพื่อนซีที่วันๆเอาแต่กินเหล้าเมาไม้ขับรถเสียงดังป่วนไปทั่ว พวกเขาไม่ได้ทำการทำงานอะไรเป็นหลักเป็นแหล่ง คอยรับจ้างบางครั้งบางคราวเวลามีคนมาจ้างหรือมีงานส่วนรวมในหมู่บ้าน วันไหนนึกขยันก็พากันมาช่วยงาน หวังก็แค่หาเงินซื้อเหล้ากินไปวันๆเท่านั้น ทั้งสามจึงเป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีของคนในชุมชนแห่งนี้ ไอ้ไผ่ ข้าเกิดและโตมาที่นี่แท้ๆข้ายังไม่เคยเข้าไปในสุสานโสเภณีเลยว่ะ มันเป็นยังไงวะ แล้วเอ็งจะอยากเข้าไปทำไมวะ ล่าท้าผีน่ะเอ็งไม่รู้จักหรือไงวะ ข้าก็อยากเจออยู่เหมือนกันผีสาวๆที่ว่าเฮี้ยนๆเนี่ย ถ้าเจอเดี๋ยวจะจับมอมเหล้าให้หมดเลย พอพูดคุยกันเสร็จ ทั้งสามคนจึงเกิดความคึกคะนองชักชวนกันไปพิสูจน์ตำนานดังกล่าว ไผ่ที่กล้าๆกลัวแต่ก็ไม่สามารถขัดใจเพื่อนได้ จึงต้องตามไปด้วยอีกคน ทั้งสามนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาด้วยกัน ระหว่างขับรถก็พูดคุยกันเสียงดังโวกเวกโวยวายมาตลอดทาง ขับผ่านบ้านใครก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือไอ้พวกสามหนุ่มขี้เมา เมื่อพวกเขาขับรถมาถึงบริเวณด้านหน้าของสถานบันเทิงร้างซึ่งมีสภาพเก่าโทรมและถูกปกคลุมไปด้วยหญ้าไม้เลื้อยบรรยากาศโดยรอบนั้นดูวังเวงน่ากลัว ผู้คนในละแวกนั้นเรียกขานกันว่าสุสานโสเภณี พวกเขาหยิบไฟฉายออกมาคนละกระบอก และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเหล้าขวดใหญ่ขวดหนึ่ง ทั้งสามสาดส่องไฟหาทางเข้ากันอยู่นาน จนกระทั่งพบประตูเหล็กเก่าๆด้านหน้าที่ถูกล็อกไว้ด้วยแม่กุญแจเหล็กอันใหญ่ เอาเอายกแก้น้ำกันก่อนค่อยหาทางเข้ากันต่อ เสียนรินเหล้าใส่แก้ว วนกระดกกันคนละอึก สักพักก็พากันไปยืนฉี่ใส่บริเวณกำแพงของสถานบันเทิงร้าง เขาอยากเข้าเย็นนักเยี่ยวใส่มันซะเลยนี่ ในขณะที่ไผ่ยืนฉี่อยู่บริเวณกำแพง เขาก็สังเกตเห็นรูบนกำแพงที่เป็นรอยแตกที่สามารถส่องทะลุเข้าไปด้านในได้ ด้วยความสงสัย ไผ่จึงได้ก้มลงส่องดูรูนั้นเพื่อที่จะดูว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้าง เขาสอดส่องสายตาไปมาด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่จู่ๆก็มีสิ่งที่ทำให้เขาต้องผงาตกใจ ดวงตาปริศนาได้ส่องมองย้อนออกมาจากทางด้านในกำแพงทำให้ไผ่นั้นต้องถอยออกมาด้วยความตกใจจนล้มหงายหลังลงกับพื้น ผีผีหลอกเว้ยกูไม่อยู่แล้ว ในระหว่างที่ไผ่กำลังจะวิ่งหนีขึ้นรถก็ถูกสอและเสียนดึงรั้งตัวเอาไว้ก่อน จะรีบหนีไปไหนวะ ถ้าอยากกลับมาก็เดินกลับสิวะ รถมันมีคันเดียวนะเว้ย พูดจบ สอก็เดินไปส่องดูบ้าง จู่ๆเขาก็ถอยร่นออกมาด้วยความตกใจ ทำเอาอีกสองคนที่ยืนดูอยู่ตกใจไปตามๆกัน ฮ่าฮ่าข้าล้อเล่นน่ะไม่เห็นจะมีอะไรเลยไอ้ไผ่ มึงคงตาฝาดแล้วแหละไปป่ะไปหาทางเข้ากันต่อเถอะ ไผ่จำใจต้องเดินตามเพื่อนไปโดยไม่มีทางเลือกดีกว่าต้องเดินกลับบ้านเพียงคนเดียว ทั้งสามลัดเลาะตามข้างกำแพงมาได้ไม่ไกลก็พบกับช่องประตูเก่าๆที่เปิดอยู่จึงได้พากันเดินเข้าไปด้านใน เมื่อทั้งสามเข้ามาด้านในก็พบกับความรกร้างพร้อมทั้งมีกลิ่นสาบอย่างรุนแรง สอได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สดเพื่ออวดอ้างว่าพวกเขานั้นคือผู้ที่ไม่กลัวผี ทั้งสามเดินสำรวจไปเรื่อยๆพร้อมทั้งยกเหล้าและไลฟ์สดไปด้วยพูดคุยเล่นกันอย่างเพลิดเพลินโดยไม่มีความหวาดกลัวแต่อย่างใด ด้านในนั้นเต็มไปด้วยเศษเสื้อผ้าและแผงยาคุมเก่าๆมากมาย พวกเขาได้พูดจาลบหลู่พร้อมทั้งเดินเหยียบเครื่องเซ่นไหว้จนกระจัดกระจายไปหมด โอ้ตรงนี้เหรอวะตู้กระจก ไหนวะพวกสาวๆอยู่ไหนกันหมดวะ ออกมาให้พี่เลือกตัวในอยสิน้องๆทั้งสามเดินขึ้นไปนั่งบริเวณตู้โชว์พร้อมทั้งวางขวดเหล้าตั้งวงพูดจาท้าทายกันอย่างสนุกปาก พี่มาเที่ยวทั้งทีออกมา entertain พวกพี่ๆหน่อยสิน้องสาว พอสิ้นคำพูดเท่านั้นก็มีอะไรบางอย่างกระโจนขึ้นมาขี่คอของเซียน ทำให้เซียนเสียหลักพลัดตกจากที่นั่ง เซียนรีบลุกขึ้นมามองซ้ายมองขวาด้วยความงุนงงแต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า อะไรของมึงวะไอเซียน มึงเมาหรือไงวะ แค่นั่งก็ทรงตัวไม่อยู่แล้วเหรอ เซียนได้แต่คิดปลอบใจตัวเองว่าตนคงดื่มเยอะเกินไปทำให้ทรงตัวไม่อยู่ เซียนรีบชักชวนให้เพื่อนๆเดินสำรวจจุดต่อไปโดยที่มีสอเป็นคนเดินนำหน้า พอมาถึงบริเวณห้องพักที่เรียงรายหันหน้าเข้าหากันโดยจะมีช่องทางเดินแคบๆอยู่ตรงกลาง สอที่เดินนำหน้ามา จู่ๆก็หยุดชะงักโดยไม่บอกไม่กล่าวจนทำให้เพื่อนๆที่เดินตามหลังมาชนเข้า อยู่ๆสอก็ปิดหูปิดตาหันหน้าหนีพร้อมชี้นิ้วไปยังทางเดินข้างหน้า ชี้อะไรของมึงวะไม่เห็นมีอะไรเลย เมื่อได้ยินเพื่อนพูดอย่างนั้น สอจึงหันหน้ากลับไปมองอีกครั้ง หญิงสาวชุดดำผมยาวพุ่งเข้ามาหาสออย่างกระชั้นชิดจนหน้าของทั้งสองนั้นห่างกันเพียงแค่คืบ สอที่เจออย่างนั้นก็วิ่งแหกปากร้องหนีหายไปในทันทีผีหลอกผีหลอก ไผ่กับเซียนที่เห็นเหตุการณ์ก็ได้แต่ยืนงง ทั้งคู่คิดว่าสอคงแกล้งพวกเขาอีกรอบ เซียนกับไผ่ออกเดินตามหาสอจนมาถึงด้านหลังของสถานบันเทิงร้างแห่งนี้ พวกเขาตะโกนเรียกหาสออยู่พักใหญ่แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ ทั้งคู่ตัดสินใจที่จะเดินกลับไปที่รถ แต่ก็ต้องมาสะดุดตาเข้ากับบ่อปูนบ่อหนึ่งที่ปรากฏอยู่กลางสถานบันเทิงร้าง ไผ่และเซียนเห็นดังนั้นก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปสำรวจทันที เมื่อทั้งคู่พากันส่องไฟลงไปดูก็ถึงกับต้องตกใจ ภายในบ่อนั้นมีร่างของสอที่กำลังหมดสติอยู่ แต่ทว่าในบ่อแห่งนั้นไม่ได้มีแค่สอ ผีสาวกำลังใช้มือทั้งสองข้างจับที่หัวของสออยู่
พวกมึงอย่ากวนตีนให้มากนะ
พูดจบผีสาวก็จับสอหักคอต่อหน้าต่อตาของไผ่และเซียน ทั้งคู่ที่เห็นดังนั้นก็พากันวิ่งกระเจิงออกมาทิ้งทุกอย่างที่อยู่ในมือเหลือไว้เพียงไฟฉายพร้อมแหกปากตะโกนร้องลั่นไปทั่ว ทั้งคู่วิ่งมาจนถึงบริเวณหน้าสุสานโสเภณีประตูเหล็กอันใหญ่ในตอนนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อพวกเขาอีกต่อไป ด้วยความหวาดกลัวอย่างสุดขีดทั้งคู่จึงปีนประตูเหล็กออกมาอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันตำรวจที่ได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมามั่วสุมในสถานบันเทิงร้างแห่งนี้ก็ได้มาถึงบริเวณนั้นพอดี ไผ่และเซียนเอาแต่นั่งก้มหน้าร้องไห้ฟูมฟายโดยไม่สนใจเหล่าชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ที่มาดู ไม่นานร่างไร้วิญญาณของสอก็ถูกหามใส่เปลผ่านประตูออกมา ทั้งคู่รีบวิ่งเข้าไปหาร่างของเพื่อนด้วยความเสียใจ ทันใดนั้นเองก็มีศพอีกสองศพกำลังถูกหามผ่านประตูนั้นออกมาตามๆกัน เมื่อไผ่และเซียนได้เห็นร่างนั้นก็ถึงกับต้องทรุดคุกเข่าลงร้องไห้ฟูมฟายอย่างหนัก เพราะร่างอีกสองร่างนั้นก็คือร่างของพวกเขานั่นเอง